สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สาวเสียมาอย่างนี้
อันมาหาเข้าป่าหาหน่อไม้หาเห็ดหาหอนจ้ะพี่น้องจ้า
เข้าป่าเขาพอใส่เสื้อแขนยาวพี่น้องมึงเนี่ยยุงก็หลายๆจ้ะพากันมาเข้าป่าแถวดงพี่น้อง เขามันเลิกเติบได้แถวตีนเขาผู้อัน ผู้ยังก่อเคินนะเขาไปเที่ยวเมื่อวานเนี่ยนะ
วัดภูมโนรม
นั่นแหละ เลยได้หน่อไม้อีกนี่พี่น้องตามป่าตามดงเลย
หน่อไม้
มันจะให้เบิ่งบรรยากาศ เราก็สิพากันหาเบิ่งเฮ็ดนะว่ามันสิได้บ่พี่น้อง มานำกันสองสาวเด้อพี่น้องเด้อ ได้จังอันละ
ได้สองอัน
เอาไปแกงเนาะ ไหนพี่น้อง ยุ่งพี่น้องใส่เสื้อเบาเพชร ไปไปไปมันเป็นตากล้องเด้อค่ะเด้อ มันเป็นตากล้อง ทำมันอันพูดเลยเสียทางผม มันจะพาไปเบิ่งพี่น้อง คุดยังอีกล่ะ
พุดอันจิโร่จ้ะ
มีหัวคอยจีหล่อนำ
จิโป่ม แม่นบ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่มันคือหากไม้หลายแท้เนาะ
คำเมื่อยก็ได้เอ่ยเปลี่ยนคุด ป้าพี่น้อง นุ่งขนาดเลย พี่น้อง
มันบ่มีเขาเพิ่นได้
ยุงเยอะมากคุณก้อนไม้ก้อนนั้นก็มี
โอ้
ได้ปะ
ได้ละ
เอาใส่มาเบิ่งกันนะ นี่ได้ฮอตจิรอเด็ดขาเด็ดตีนมาเลย ข้างเก่งเก่งเก่งพี่น้อง สิได้กินแรงย้อนอันนี้แหละ หาเองนี่เห็ดมันแซ่บต่อหาเองนี่ ไปค่ะ พี่อันนี้เด้เจ้ยหันควายนะ ควายนั่นกะแมนพี่น้องเดี๋ยวมันใส่พี่น้องเบิ่ง อันนี้แมนบ่เสีย
แม่นแม่นจ้ะ
เออนี่พี่น้อง หูมัน <laughs> เอาคุดเอา
ลุกไปกัน
โอ้ยอย่าเผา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 
เด้อว่ามันสิได้บ่ย่านมันมีหากไม้หลาย
คุด ได้เยอะเออว่ะ เท้าเสียนี่นักบรรดาหากินเลยเด้พี่น้องอยู่บ้านก็ไปหาแต่กินนะเบิดมือเบิดเว้น อย่าสุมือจกไรเด้อย่านขี้เข็บไม่งอด หาถ่ายคลิปพี่น้องอยู่เฮือนละล่ะก็เซ็งเบื่อฝนก็ตก ตกหงี่เนี่ยก็เลยไปเสียเฮาไปหาแนวกินดีกว่า
โอ้
ได้บ่
ได้แล้ว
เอ้าทำไมเร็วจังอะ เอาตื้นๆหนึ่ง
แม่ฝึกขวดควายใหม่พี่น้องจ้า
เด็ดตีนมันเลยอย่ามันไต่ โอเคค่ะ คุณพี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้ไหลกันมันจะมีบักคอนหน่อไม้ไหล เห็นอยู่กอเดียวเนี่ยแหละพี่น้อง ไล่ตาก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ไปพี่น้อง ยุ่งคักยุ่งแน่ค่ะยุ่งร้ายอะไร ปานแมงเมา มนต์นะเบิ่งแน่ <laughs> เสือเบาเพชรเอามาเข้าป่า มีเสือแขนยาว มันสิพาไปเบิ่งก้อนน้ำไม้เด้อทางหน้าบ้านนี่ คุณน้องเสียเสือเหลือง ใส่ก็เห็นอีหยังก่อขี้หนึ่งคือเอิ้นบักบาก
เห็นเห็ดปวกจ้าพี่น้องจ้ามันหักเถ่าแล้วล่ะ
เอ้ามันเน่าเลยเชีย
อืม นี่นะ
ใช้ให้เอี้ยเบิ่งน้ำแน่เห็ดปวกนะ
นี่เด้นี่
นั่นพี่น้องได้ฮอนเห็ดปวกเอาจิ้มเอานี่
เห็ดปวกกับอันผู้ทางผู้ก็มีมันหักอันฝนตกใส่มันเนาะจ้ะพี่น้องแต่เมื่อวานนี่คันมาเมื่อวานนี่ช่วงสิ
นี่
พอดีอยู่
นี่อหลี ได้เบิดสุอย่างพี่น้อง
กำลังสิขุดจิหล่อก็เลยพอ
นี่สิ นี่เด้ดอกนี่เชีย
ทางพุ่นมัน อันนั้นมันเน่า
นี่ดอกนี่ เอาโลด นัวคือเก่าหั่นแหละ
เสร็จ
เอา
มีกี่กือน้ำอะไร
กลัว พี่น้อง ย่านนี้จะเป็นบ่ย่านข่อยย่าน
อืม
บ่แม่นดัดจริตได้พี่น้องมันย่านอีหลี
เสียดายเด้เนาะ คันมาแต่หมู่บ้านนี่ป้าอมน
ยุง ไว้เมื่อไปเออสิซื้อยาท่าให้
นี่นี่นี่ ดอกนี้ก็ได้
ใช้
โอ้เสียดายเด้
เน่าละ
ฝนมันตกใส่มันมีอยู่เด้อนี่
ใช้มาเบิ่งดู แสดงว่าป่าเฮ็ดตัวแถวนี้
ป่าเฮ็ดเด้
เห็นบ่ฮูมันขว
เห็น นี่เด้อ
ยุงเด้อพี่น้องเอ้ย นางเสียบอกให้ซื้อเสื้อขยาบอก
โอ้ มันอันนั้นพี่น้องจ๋า มันหักไหมแล้วมันเอาได้ป้าย่างมือหาเห็ดปวกข่อยมีแห้งตื่น
โอเค พี่น้องเอ้ยมันย่านกิ้งกือมันสิตายลง ย่านอีหลีย่านกิ้งกือนี่ย่านโกขี้เข็บอีกขี้เข็บยังบ่ย่านซ้ำกิ้งกือ อีหลีกิ้งกือบ่ตอดก้นหักย่านย่านจะเป็นอีหยังโตมันเป็นตะย่านแหม ขี้เข็บนี่บ่ย่านมันได้ขี้เข็บนี่ หามึงเฮ็ดปวกก็เด้อสาวเสียว่าหน้าตื่นเต้นค่ะนะ ไปค่ะพี่น้อง เห็นควายจีหล่อพี่น้องให้น้องเสียมาขุด นี่ควายมันจะเป็นอันนี้เด้อค่ะควายจีหล่อ
มันขวดใหม่ฝนตก
ใช่ เก่งจะได้พี่น้องเอ้ยหาอย่างหากินนี่ บ่ได้แพ้มันเลยเด้อันนี้ก็สุดยอดเก่งกว่าเอื้อยอีก มาอยู่น้ำกับพ่อได้มีหมู่พี่น้องเอ้ย ไม่ทำนี่ เห็ดปวกกับเห็ดปวกเน่า
อืม
<laughs> ค่าต่อติ
อืม
ที่ได้บ่ล่ะ บ่ได้กับบ่เอามันดอก น้ำโต ได้ละไป
ได้แล้ว
มันก็ตื่น
นี่เด้
ป้าโตมึงใหญ่เนาะใส่มาโซ่ดู เก่งบ่พี่น้อง ได้3โตพี่น้องจ๋า ไปค่ะเลาะต่ออีกวันนี้เลาะเบิ่งหาเห็ดปวกตื่นเต้น ยันบางเถื่อเห็นหมูใหญ่ห้องวากๆพี่น้องจ๋า เห็นเห็ดปวกนี่ตื่นเต้นกว่าแนวอื่นเนี่ยสิบอกให้ หาเบิ่งควายกิโลนำพี่น้อง ได้แนวหนึ่งก็เอาแนวหนึ่งมันกระเทินได้มาละ ป้าต้นกระปุก มันเห็นกระเจ้าขายในตลาดนะ ทั้งเห็ดผึ่งทั้งเห็ดละโงกทั้งเห็ดปวก คนบอกคนหาแถวตีนเขาเลยไปหาโลดคนบอก เห็ดปวกตัวน่ะ
บ่แม่นจักเฮ็ด
อันเห็ดอีหยังนะซ้ำให้พี่น้องเบิ่งดู โอ้ยเห็ดเบื่อตัวน่ะ นึกว่าเห็ดปวกบ่แม่นพี่น้องเห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ ไปย่างไป ไปสิครับพี่น้อง พี่ได้ควายจิหล่อนางเชียเอ้ย พี่เอ้ยว่าแม่น หรือว่าแม่นบ่ พี่น้องก็ทำไม มันได้ในขาจ้ะนะ แม่นบ่เบิ่งดู
แม่แม่น มันปวก
พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันว่าแม่นบ่เห็ดปวกนี่ เขาจังแม่นหรือบ่แม่นเด้อบ่ฮู้เด้อนี่สองดอก
เฮ็ดปวก
นี่แม่ เนี่ยสองดอกนี่
เดี๋ยวๆให้เบิ่ง
ไปจิ้มดูล่ะ
โอ้ยบ่แม่นพี่น้อง
มันจะมาคือแท้
<laughs> บ่แม่น
เห็ดอีหยัง เห็ดเบื่อติ
เบื่อ
โอ้ยนึกว่าเห็ดปวก
บ่แม่น
สาดีใจ ออกจากป่านี่แหละพี่น้องขามาฟังนี่บัดนี้ สิย่างเลาะเบิ่งแถวแคมน้องแคมหยังนี่แหละจ้ะ นี่ก็มีแต่ห้อยคนเด้ ห้อยป่าเขาจะมาหาเห็ดหาหอนพี่น้องไปสิพาย่างไปเบิ่ง เข้ามาแล้วพี่น้อง หอดป่าแล้ว ยุงนี่บ่ให้เว้าเลย คักก็แม่งเมา ใส่เสื้อแขนยาวก็ยังตามมาอยู่
แบบ
อันติดถนน
ดินแบบนี้น่าจะมีเห็ดละโงกเนาะ
บ่มีดอกที่ละโงกมันออกทางตีนผู้ตีนผาพุ่นละ พี่น้อง พี่น้องเห็นเห็ดดอกหนึ่งพี่น้องจ๋าเสียมาเอาแน่ล่ะ เห็ดไข่เนี่ยนะเห็ดไข่มันจะเป็นแนวนี้ได้พี่น้องเบิ่งดีๆนะ นั่นน่ะหอมดมเบิ่งเพียง
มีดอกเดียวนี่
เห็นนี่แล้วดอกหนึ่งพี่น้อง ใส่แมนบาดมมึงดูทำกินอันเดียวกันแมน
เห็ดไข่
เห็ดดิน
เห็ดไข่
เห็ดไข่โอเค อันนี้ก็เจออันนี้ก็เจอพี่น้อง เห็ดน้ำหมากพี่น้อง
มันก็เห็ดไข่อีกนี่
แม่นวะ
ดอกจุ่ม
ใช่ หาเขี่ยหมูยันใบตองปกกำลังสิขึ้นนั่นนี่ ได้แล้วพี่น้อง เอาเห็ดแล้วบ่
โอ้
เห็ดอีหยัง เห็นเห็ดอีหยัง
จ้ะ
เห็ดน้ำหมากใส่ออกมาให้พี่น้องเบิ่งดู โอเค โอ้ยพี่น้องจ๋า ยุงคักยุงแหน่เบิ่งมันจะเข้าไปหาเบิ่งหน่อไม้ไล่แถวนี้ สี่หากอเจ้าสิมีบอกพี่น้อง เห็นแหนงมันพี่น้อง นี่แหนงหน่อไม้ไล่ หากระโดด
โอ้หมดหมด
อยู่เทิงเห็นปะ นี่เนี่ยอยู่เทิงก็มีอันหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวนะ
โอเค ไปไปนี่
หมดหมด
เห็นยังอีกค่ะ
เฮ็ดจ้ะพี่น้องจ้ะเฮ็ดไข่
ใส่มาโซ่ดูคืองามแท้ ดอกบักใหญ่ใส่ปีนท้องเบิ่งดูให้พี่น้องเบิ่งคักๆนี่พี่น้องนี่ละสิได้แกงใส่กับหน่อไม้พี่น้องจ้ะ พี่ข้างในพี่ เอาเด้อค่ะไม่ยังจะเห็นขาวโคโลเคเลอยู่ค่ะ แม่นบ่ค่ะข้างในน่ะ
ใช่
พอแล้วพี่น้องเมื่อยแล้ว หกคัก ฝนกะสิตกพี่น้อง ออกเมื่อเลยเด้อบัดนี้เด้อ มาสอดทางใดเนาะกับบ่ฮู้
<laughs>
พี่น้องจ๋าอยากให้เบิ่งว่าสอดทางใด วุ่นปราสาทตัวนี้ ไปเสียไปเสีย มาเรื่องสินอนบ่หลับ
มันได้หมดอาทิตย์นี่ ไปเอา
อยู่วัดตัวนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะคะเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ
อย่าลืมฝากติดตามสาวเชียร์พาแซบหน่อยเด้อจ้า
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า